สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็มาเที่ยวชมนะคะหนองตุงเนาะจะไปหนองตุงนะคะ แวะผ่านก็เจอนี่บ้านดิดคอนะคะ นี่สมัยโบราณเนาะเป็นบ้านหมู่บ้านคนจีนนะคะ ที่นี่จะอาศัยอยู่เนี่ยเป็นคนจีนหมดเลยนะคะ แถวนี้เนาะยังไม่เคยมาเดินนะคะนี่ก็จะออกกำลังกายไปด้วยเดินไปด้วยนะคะ แถวนี้อันนี้คือหนองผานะหนองผาแล้วก็ขึ้นซอยมานิดนึงขึ้นตรงข้างๆซอยข้างๆใหม่เขาเนาะขึ้นมาก็จะเป็นหมู่บ้านคนจีนนะคะ ดินขอกระเบื้องดินขอนะคะนี่ สมัยก่อนนี่มุงกระเบื้องดินขอเนี่ยถือว่าหรูมากแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นสังกะสีหมดเลยเนาะ นี่นะคะ ปิ้ว มานี่เป็นประตูหนองผาอีก แห่งหนึ่งนะคะ ประตูหนองผาเนี่ยจะมีสองที่นะคะ มีตรงเข้าในเมืองกับมี ตรงข้างๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าประตู หนองแรกนะคะ แต่มันก็ติดกับ หนองผาเหมือนกัน นี่ประตู หนองแรกนะ1919 1819นี่คืออะไรอะ
น่าจะเป็นปีกันที่สร้างหรือเปล่า
นี่สร้างอันกำแพงนี่เหรอ
คืออ่า
ในประตูนี้ไม่มีแล้วมีแต่ อิฐดินเนาะ นี่ประตูแล้วนะคะ
ทุบทิ้งหมดแล้วมั้ง
รื้อทิ้งหมดละ
สมมุติในปัจจุบันแรกแต่แรกนะ
ว่าที่ที่เขาก่อสร้างอะไรขึ้นมาอะไรด้วยเนี่ยก็เลย รื้อทิ้งหมด มีเฉพาะเนี่ยเสาน่ะ
เนี่ย
<laughs> ไม่รู้ดิ มีแต่ดินนะ ขึ้นดอยมานิดนึงใช่ไหมประตูหนองแรกเสร็จนะคะ ก็ทางนี้ก็จะไป ออกไปหนองผาหรือว่า หนองตุงนะคะเลี้ยวขวาหนองตุงนะคะ อยู่ตรงนี้จะมองเห็นกู่เจ้าฟ้าเนาะ นี่สองกู่นี่นะคะสองกู่สามกู่นี่แหละ ขาวๆเนี่ยที่วัดเคมินอ่ะ เนี่ย สุดแล้วเนาะ จะเห็นกู่เจ้าฟ้าเลย ตั้งอยู่บน เขานิดนึงเนาะ เห็นเขานิดนึงพอเราตรงๆมาแล้วเนาะเราเลี้ยวขวานะคะ นี่ก็จะเป็น เส้นทางที่จะไปหนองตุงนะคะ เดินมานิดเดียวเนาะเพราะว่ามาอยู่ใกล้ใกล้หนองตุงมากเลยนะคะ ไม่อยู่ไกล ในเมืองสักเท่าไหร่เนาะอันนี้ถือว่าเราเข้าในเมืองแล้วนะ มามันจะมีประตูใช่ไหมก็ถ้าเข้าประตูเนี่ยก็จะเป็นในเมืองแล้วนะเมืองเชียงตุงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะคะ ริมหนองตุงช่วง ค่ำช่วงเย็นๆนะคะ จะสวยขนาดไหนเนาะไปชมกันค่ะ แล้วจะพาไปชม เขาเรียกว่าอะไรเป็นร้านอาหารหรือเปล่าที่กำลังเปิดใหม่นะคะแต่ว่าพวกผับอะไรนี่ไม่ค่อยมีเนาะมีไหม ไม่ค่อยมีแล้วนะ เพราะนั้นที่พี่เขาบอกว่าสถานที่บันเทิงเนี่ยแบบนี้เนาะว่าอยากจะเห็นว่าที่เชียงตุงมีสถานที่บันเทิงไหมนะคะที่เชียงตุงก็มีอยู่นะคะนั่งชิลๆอะไรริมหนองตุงต่างๆเนาะวันนี้นะคะใหม่ก็จะพาทุกคนนะคะไปชมเนาะ ไปชมบรรยากาศริมหนองตุงช่วงเย็นๆนะคะนี่เขากำลังปรับปรุงเนาะทำอะไรใหม่ๆนะคะดู ตอนนี้เขาปรับปรุงริมหนองตุงอะสวยงามมากเขาจะทำอะไรไม่รู้เนาะ เหมือนสถาน <laughs> ไม่ใช่พูดผิด
ถ่ายรูป
สนาม เต้นหรือเปล่า เนาะที่ถ่ายรูปในนี้แหละเนาะ
เป็น location ไว้ถ่ายรูปท่องเที่ยว
ใช่เดี๋ยวเราจะเดินรอบหนองตุงนะ ไกลไปไหมอะสถานที่บันเทิงนะคะเขาเรียกว่า ชื่ออะไรนะอีโมใช่ไหม อันนี้นั่งชิวๆริมหนองตุงนะคะ นี่ บรรยากาศ ข้างหน้าที่เป็นร้านอาหารนี่ก็จะเป็นหนองตุงเลยนะคะ หนองตุงเดินสบายๆนะคะนี่เขาก็จะ ตอนเย็นๆก็จะมีผู้คนเนาะมาออกกำลังกายที่นี่นะคะ ก็จะมีต้น นี่เขาไม่เรียกว่าต้นโพเนาะต้นอะไรเนี่ย
อืมไม่ใช่ต้นโพ
ต้นไม้หุงเนี่ย นี่ก็จะมี หนุ่มสาวนั่งจิบกันริมหนองตุงนะคะ <laughs> นี่บรรยากาศตอน เย็นๆนะคะที่หนองตุงนะมันจะมีหมอกควันหรือว่าหมอกก็ไม่รู้นะ <laughs> หมอกควันหรือเปล่า
อืมไม่แน่ใจ
สวยงามเนาะดูพระจันทร์เต็มดวง
อืม
เฮ้ยดูอยู่ใกล้นี่พอดีเลยอะสวยงามมาก มาถึงตรงกลางนะคะก็จะมีจุดชมวิวนะคะจะมีผู้คนมานั่งถ่ายรูปกันเต็มเลยนะคะที่ริมหนองตุงนะคะ นี่
I welcome
Welcome to
หนองตุง
น้องตุงนะคะน้องตุงอะไรอะไลท์ใช่ไหม
เลยคือสถานที่
Love เหรอ Love เหรอ Love สถานที่เหรอ
เลข
Lake เหรอ <laughs> คือสถานที่นะคะ
สถานที่หนองตุงยินดีต้อนรับสู่หนองตุงประมาณ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนองตุงแบบนี้เนาะ อันนี้ก็
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยพระจันทร์แบบอยู่บนพระธาตุพอดีเนาะสวยงามมากอ่ะดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารร้านเสริมสวยร้านถ่ายรูปเนาะ นี่ร้านอาหารนะคะร้านอาหารจีนหรือเปล่านี่ก็เคยมาอยู่เนาะ ที่นี่ไม่มีน้ำแข็งหลอดเล็กนะคะก็มีน้ำแข็งหลอดใหญ่นะคะต้องมาทุบเอาอีกทีนึงนะคะนี่เป็นการทุบน้ำแข็งแล้วก็ใส่เครื่องปั่นนั่นเองเนาะ ก็แวะซื้อนี่น้ำมะพร้าวปั่นนะคะแก้วหนึ่งก็ประมาณ45ประมาณนั้นเนาะ ราคาที่นี่ ก็เท่าไหร่อ่ะ 3,500 จานนะคะ นี่แก้วหนึ่งเนาะอร่อยเนาะ ร้านนี้อร่อยนะคะ ร้านนี้เขาเปิดมานานแล้วเคยมา ซื้อประจำอยู่ กลมกล่อมมากเลย เดินไปเรื่อยๆ <laughs> เดินชมแล้วก็ ไปหากับข้าวกินนะคะ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเนาะไม่รู้ว่าจะมี อาหารตามสั่งหรือเปล่าพี่นนท์บอกว่าอยากกินอาหารตามสั่ง <laughs> ไม่รู้จะมีเปล่านะ ไกลนะคะก็จะเจอร้านนะมีบอกว่ามีร้านอาหารตามสั่งด้วยเหรอ
ตัวเองจะเอาอะไร
มีอะไรบ้างอ่ะ ภาษาพม่าหมดเลย
ข้าวผัดตัวเองจะเอาอะไร
มีข้าวผัดอะไรอ่ะ
ข้าวผัดไก่หมูแล้วก็กุ้ง
มีกุ้งด้วยเหรอ
เอาอะไร
ข้าวผัดหมูเตียงเอาอะไร
ฮะ
เตียงอะไร
เอาข้าวผัดกุ้งขมิ้นจ่อ
แล้วก็มีอะไรอีกไหม ข้าวผัดกุ้งอ่ะมีไหม
เดี๋ยว
เอาเหมือนกันอะไร
เอาไก่หมูอ่ะหมูอ่ะ
เอา กุ้งนั่นน่ะ
ข้าวผัดกุ้งมาป้อยนะ มิ้นจ่อ น้ำเนี่ยอันนี้ข้าวผัดเนี่ย
กุ้งมีอ่ะ ข้าวผัดกุ้ง2 บาท
เนื้อจีมีเหรอเนื้อจีอ่ะไปสั่งอ่ะ
นั่นสิเมียกันเลือกเอาเหรอ
เลือกเอาเนื้อจีอ่ะ
เอาเลือกเอากันเถอะ ลอดอุโมงค์ <laughs> ลึกลับมากเลยซับซ้อนมากเลยนะคะ เอ๊ะอันนี้ทางห้องน้ำนะคะ
อ๋อ
แล้วน้ำพริกน้ำปลาอ่ะ มาไก่อ่ะมีอ่ะน้ำพริกน้ำปลาถามนะ
อืม
น้ำปลาไหนอ่ะ
那个有
มาไก่น้ำปลาไหนอ่ะ
เก่า เนี่ย
อย่างน้ำปลามาไก่ พริกน้ำปลามันจะละ
ยกที่มันใช่ป่ะ ยกที่อันเย่แท้
อันนี้หน้าตาข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดกุ้ง กุ้ง3ป๊อตหรือกุ้งเล็กๆนะ รอให้ชิมดูว่าอร่อยไหม
อร่อยอยู่
อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้ข้าวผัดเชียงตุงนะ หน้าตาก็ดูน่าอร่อยนะ
ปลากระเพรามีอะไรไม่ได้สั่ง
ฮะ
ปลากระเพราก็มี
ผัดกะเพราก็มีเนาะไม่ได้สั่ง นี่มาเหมือนจะหนาวนะคะ <laughs> ลองกิน ต้องมีพริกน้ำปลาด้วยอร่อยเลย นี่นะคะ ข้าวผัดเขาจะแบบใส่หม่าล่าเนาะ ใส่พริกหม่าล่านะคะกลิ่นมันจะหอมๆพริกหม่าล่านะคะ เพราะว่าร้านคนเยอะมากก็เลยเราก็เลยเดินเข้ามาว่า น่าจะอร่อยนะคะ <laughs> ก็เหมือนข้าวผัดทั่วไปแต่ว่ามีการใส่หม่าล่าเข้าไป
เป็นหอมมาล่านะ
กลิ่นหอมหม่าล่า พริกหม่าล่าเนาะ อร่อยอร่อยใช้ได้เลย นี่กุ้ง ขอไปกินก่อนนะคะ
อะไร <laughs> เนี่ยนะ
<laughs> อ๋อไม่มีพริกน้ำปลาเลยอันนี้พริกเป็นเม็ดเนาะขายเป็นเม็ดเลย
ครับ ไม่มี
<laughs> ไหนบอกว่าชอบเผ็ดกินเป็นเม็ดเลยนะ อันนี้มีน้ำซุปให้ด้วยนะฮะ น้ำซุปเขาน่าอร่อย น้ำซุปเขาเข้มข้นดีนะคะอร่อยอร่อยใช้ได้แต่ไปดูว่าราคาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วไปดูราคากันนะคะ ป่าไม่มีเขาใช้พริกอันนี้นะ พริกซอสมะเขือเทศไม่ใช่พริกซอสพริกเนาะ
อืม
ใส่แทนนะคะ เข้ากันอยู่เนาะ <laughs> หมดเกลี้ยงเลยนะคะ <laughs> ข้าวโพดก็ไม่เหลือสัก สงสัยพี่นนท์อยากกินหิวข้าวใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> หมดทุกอย่าง ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในปอยแล้วนะคะ
ไม่ถ่ายตรงนี้อ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้ไม่ถ่ายตรงนี้อ่ะ
ถ่ายดิเดี๋ยวค่อยๆถ่าย
นี่ชนเผ่า ถ้าเป็นไต ถ้าเป็น
อันนี้
ไต
ซุ้มใจหลวง นะคะ
เป็นคนไตนะ
เป็นคนไทยมี5สัญชาติเลย
ผ้า ชนเผ่า
5ชนเผ่า
ผ้าไตนะไต
ใช่ของเก่ามีที่นี่มั้งเนี่ย
อันนี้
อันนี้เก็บน้ำ แล้วก็ดึงออกน้ำมันเก็บ
อันนี้จะเป็นชนเผ่าอันเนี้ยลอยอ่ะ
ร้อยอะ ร้อยอะ <laughs> ตกใจคิดว่าใครเฮ้ยเหมือนมากเลยนะ <laughs> เหมือน โอ้ น้องมือถือเสียงอ่ะเนาะ จะเสี่ยงโชค
มันคล้ายๆแบบจกเบอร์นะว่าถ้าใคร ได้อะไรเบอร์อะไรก็เห็นไหมมันจะมีเบอร์
มีเบอร์แล้วก็ได้
6561 62อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเบอร์ละ 1,000 จ เขาจอกเลยเนาะจอกต้องไตน้อยเหรอ ลองดูเบอร์อะไรอ่ะเบอร์อะไร
เบอร์อะไรเราดูนะ เบอร์ 18
18 เบอร์18มีไหม นั่นไง ได้อะไรอ่ะ โกยกงหู <laughs> เอ้ยได้กงหูให้อันนี้ให้ลูก
จี้ใช่ไหมล่ะ
<laughs> เอ้ยให้ลูกสาวมาดีเลยใช่ไหม
จี้จี้
<laughs> ถามมา
อันนี้จี้จี้ว่ะเนี่ยอันใหญ่ไม่มีเนาะ
อันนี้จี้ว่ะ
อันเล็กว่ะ
อันนี้เจงใส่เลยบอกว่าไงนะ ขายดีมากเลยนะ เราจับดูนะใครจะได้อะไรเนาะ
คนจับเยอะมากเลย
มันก็สนุกดีนะงานปอยเนี่ยนะ
ดูดิ ว่าได้เลขอะไร
เลข
40โอ้เบอร์ใหญ่นะเนี่ย
40 เลข40
นะ นี่ก็จับได้นะจับได้
มีไหนอะ40
ให้เจ้าของเขาเลย เนี่ย40ดูดินี่ เล็กๆน่ะ
อ๋อ ได้กงสุก
ฮะ
ได้กงสุกได้กงสุก
ตรงสูงนะ
คนหนึ่งได้อันนี้อ่ะเดี๋ยวเน่เซ่เลยป่ะ เออนี่เลยสุ นี่นี่ สีชมพูสีชมพู สีชมพู
อะไรไม่ได้
อะไรอ่ะโอ
อาจจะ อายุอะไร
้ โชว์เองเหรอ เนี่ยสดมากไม่ได้เลยได้แต่อันนี้แน่น่ะ อันนี้เหงหนึ่งแล้วเนี่ย
อันนี้ก็เห็น
อันนี้ก็เหงหนึ่ง <laughs> ได้เหมือนกันเลย โอเคไปนะคะหมดไป2เหงแล้วนะ มาต้องเหงได้อะไรเนี่ย
ได้สองอันนี้
<laughs> ได้2อัน เออเอาไปเลยใส่ไปเลย
อันนี้1,000 จานอันนี้ก็1,000 จาน
<laughs>
2,000ละ
เออ ใส่ออกมา
อันนี้ที่วัวที่หัวมีค่าเนี่ย2,000ละ
ไปถึงบ้านเลยนะ <laughs>
ไปออกงานกันเลย
สีชมพูหวานแหววเลยนะ <laughs> ขำอ่ะ <laughs> ใช้คนเองนะคะ ใช้คน
Hi, welcome to song DJ Saki.
ที่6นะคะเขาเปิดปอยก็คือเขาเปิดวันแรกเลยนะคะวันที่6นะเมื่อวานนี้เรามาเดินนี่เขายังไม่เปิดนะคะ นี่พาสาวๆมาเดินนะคะ มาเดินนะคะน้องหอมศรีกับน้องหอมรอดนะคะ พามาเดินปอยนะคะกินอิ่มแล้วก็มาเดินปอย
การรักษาพยาบาลต้น ในชุมชนโรงเรียนแล้วก็ตามชนบท ตามโรงเรียนตามชนบท
หรือว่าเรียนฟรีไม่ใช่กะ เรียนฟรีอะ ฮะ
จะเกี่ยวกับอาชีพการงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางการพัฒนาหรือว่าการแกะสลักต่างๆนะคะ ก็จะมี การมาโชว์หรือว่ามาวางไว้ให้ศึกษานั่นเองนะคะ
เป็นเมืองเชียงตุงเลย ถนนหนทางในเมืองเชียงตุงอ่ะ
มันคืออะไร ศึกษาดูสิ
น่าจะเป็นน้ำมันหรอน้ำลงมา
ไฟฟ้าใช่ไหม
เป็นรถไฟฟ้า เนี่ยนี่ไง ที่เอามาใช้ในเชียงตุง กว่าจะมาถึงเชียงตุงเนี่ยเขาเอามาจาก ข้างบนนี้ก็แล้วก็ต่อรูปร่างมา นี่ไงแผนผังที่เขาเอาไฟฟ้ามา แต่ตั้งแต่ ทำที่หา
นี่ก็จะเกี่ยวกับการพัฒนาถนนหนทางต่างๆหลายๆที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการโชว์เสื้อผ้านะคะ อาจจะ นำมาขายกระปุงกระเป๋านะคะ แบบชนเผ่าต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การใช้งานในครัวเรือนต่างๆ ก็จะมีการมาโชว์วางไว้แบบนี้นะคะ
มันมีหลายหูเนาะลาหูกูลองว่ะลาหูเชียงว่ะลาหูแม่ว่ะ ลาหูน่ะเกโอว่ะโรสาลาหูอันนี้มี2 4 7กันเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมการเล่นการละเล่นต่างๆ หรือว่าหนังสือภาษา ของพี่น้อง ต่างๆนะคะ ก็จะมานำมาโชว์ในงานวันนี้นะคะ อันนี้ค่ะก็เครื่องใช้เครื่องเป่าปีอะไรมีหมดเลยก็นำมานะคะของเก่านะ ก็นี่ก็จะเป็น ชาติพันธุ์ว้านะคะ พี่น้องว้านั่นเองก็จะมีเสื้อผ้าอุปกรณ์การใช้การไถนาในสมัยโบราณนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็จะนำมาโชว์แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพสมัยเก่าสมัยโบราณนะคะ เพราะว่าที่พม่าเนี่ยมีชนกลุ่มน้อยเยอะมากนะคะ ชนเผ่าต่างๆก็เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการศึกษาภาษาต่างๆนะคะ นำเสื้อผ้ามา ให้ชมนะคะ ส่วนซุ้มนี้นะคะก็จะเป็นของไทยไทยใหญ่ไทยขืนนะคะ ก็ชนเผ่าต่างๆนะคะ ไทยลื้อไทยดำอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไปชมกันนะคะ จะเยอะที่สุดแล้วนะคะ นี่ของใจหลวงที่สะสมมานะคะ ไว้โชว์ให้กับพี่น้องได้ชมกันนะคะ ได้ดูว่า สมัยก่อนนะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีชุดประจำเผ่าต่างๆนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ ไปดูกันว่ามีเผ่าอะไรบ้างเนาะ
คืนเนาะสุดไตคืน โอ้มีลำวงก็เนี่ย อันนี้เนาะอันนี้เป็นชุดจัง
ในชุดเจ้าฟ้า
เป็นชุดจับฟ้า
มหาเทวี
มหาเทวีอ่ะ เขียนภาษาพม่านะอันนี้ชุดสีชมพูเนี่ย ไตทั้งนั้น
ไทขืน
ไตคืนหนูอ่ะ
ไทขืน
ไตคืนนี่ชุดแบบมีหลายแบบเนาะอันนี้ไตทั้งไตลอยอ่ะ
นี่ไตหลอย
ไตลอยอันนี้เนาะ
อันนี้ ไตเหนือ
อันนี้ไตเหนือ
ไตเหนือ
น้องก็เนาะ
นี่ไตหลง
อันนี้ไตหลงอันนั้นเนาะ
นี่ไตหลี
ไตหลีอ๋อ อันนี้เป็นภาษาไต
จาน ต้องเอาไตเนี่ยจะเป็น อันนี้สไตล์เมาเนี่ย
ไตนี่อะไตนี่อะ
ไตเหนือนะภาษา
ไตเหนืออะมันก็จะเขียนเน่ว่าไงเนาะ
ไตเหนือไตเหนือ
อันนี้เป็นสักเนี่ย
ไตเหนือ
มาหิงซะ
นะตัวกระลอกไป
ฮะ
มายิงโก้
หิงโว้ ไม่ใช่หอยคอนักนะกะ
โอ้
<laughs> ของเก่ามีที่นี่หมดนะคะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชนเผ่าหนึ่งเนาะที่อันนี้ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นถังเก็บน้ำนะคะในสมัยก่อน ก็มีแบบนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แต่หายากมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อของพี่น้องเมียนมานั่นเองนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นเนาะ เห็นครั้งแรกเลยนะคะ ดูการทำนะคะ น้ำมันหยาดเยอะมากเลยนะคะ มันใส่เยอะมากเลย แล้วก็ใส่ไข่ใส่เครื่องอะไรไม่รู้นะคะ นี่ ไม่เคยเห็นนะคะ ส่วนมากพี่น้องเมียนมาเป็นคนทำนะคะ เหมือนข้าวเกรียบปากหม้อหรือว่าเหมือน อะไรสักอย่างนะ เหมือนโรตีนะ ทำเหมือนโรตีแต่ไม่ใช่นะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อนั่นแหละนะคะ นี่ก็ได้ไปถ่ายเนาะเหมือน พิพิธภัณฑ์หรือว่า หลายๆชนเผ่านะคะในงานปอยนี้นะคะก็จะจัดปีละ1ครั้งนะคะแต่จัดได้หลายวันเลยเนาะตั้งแต่วันที่6เนาะวันที่7วันที่7ถึงวันที่12เลยนะคะ เห็นใจหลงบอกเนาะวันที่7เนี่ยเป็นวันเชื้อชาติไตนะคะถ้าเป็นภาษาพม่านะคะเขาก็เรียกว่าช้านเนาะช้านปินเนนะช้านก็คือไทยใหญ่หรือว่าไตนั่นเองนะคะ76 ครั้งแล้วนะคะที่ทำมาเนาะคือปีหนึ่งก็จะทำครั้งหนึ่งนะคะเพื่อ การแสดงแบบ หลายๆชนเผ่าเนาะว่ามีชนเผ่าอะไรบ้างมีไทยใหญ่ไทยลื้อไทยอะไรต่างๆเนาะก็จะมีชุดนะคะพื้นเมืองของกลุ่ม ต่างๆนะคะมาแสดงในงานนะคะเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนอะไรเหมือนที่ประเทศไทยอ่ะกลุ่ม อะไรนะ อะไรอะที่ประเทศไทยที่เขาจัดกันทุกๆปีเนาะจะมีการแสดงต่างๆว่าไทยขืนนี่มีอะไรบ้างมีชุดแบบไหนบ้างแบบนี้นะคะแล้วก็ไทยใหญ่ไทย ไตลอยไตอะไรเนี้ยเนาะก็จะมีชุดประจำของตัวเองอยู่นะคะแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์อะไรต่างๆแบบนี้นะคะจะมีการมาแสดงในงานปอยเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นว้ามไม่ว่าจะเป็น พี่น้องอาขามูเชออะไรแบบนี้มีหมดเลยนะคะก็มีการไปแสดงในงานปอยนะคะปีละ1ครั้งเนาะแต่จัดได้หลายวันเลยนะคะตอนนี้ก็ยังมีงานปอยอยู่นะคะไปชมหรือว่าไป เดินดูในงานปอยได้เลยนะคะเพราะว่ามีการจัดแบบหลายวันเลยเนาะถึงวันที่12นี้นะคะคือจะมีทุกวันแล้วก็จะมีการร้องเพลงอะไรต่างๆเนาะจะมีการฟ้อนรำอะไรให้ได้ชมมากมายเลยนะคะในงานปอยนี้นะคะเพราะว่าใหม่ก็ เคยเห็นครั้งแรกเองนะคะที่ไปในงานนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นที่ อะไรดอยไตแรงนะเขาก็จะมีการจัดทุกๆปีนะคะมาเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยใหญ่ขนาดนี้อาจจะไม่มีการแบบแสดงแบบนี้นะแต่ว่าจะมีการเล็กๆน้อยๆค่อยๆเพิ่มไปเนาะไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกี่ยวกับการทำงานกระปุงกระเป๋าที่ทำมาแล้วก็มานำโชว์มานำขายกันในงานได้แบบนี้นะคะ โอเคค่ะก็คลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกด subscribe น้องใหม่เชียงตุงนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ